กองทัพบกเนี่ยขอความร่วมมือสื่อมวลชนและประชาชนแบบเราทุกคนนี่แหละครับ
ค่ะ
งดงานนำเสนอข้อมูลจากเพจ Facebook ที่ไม่เป็นทางการนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับข่าวปลอม
อืม
fake news ได้ด้วยนะครับกองทัพบกเนี่ยนะครับขอความร่วมมือสื่อมวลชนและประชาชนงดการอ้างอิงข้อมูลจากเพจ
ค่ะ
Facebook ภายนอกนะครับโดยเฉพาะเพจที่นำเสนอข้อมูลด้านการปฏิบัติการทางทหารโดยไม่มีการกลั่นกรองหรือรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนื่องจากปัจจุบันนี้ข้อมูลที่เผยแพร่ส่งผลกระทบต่อการวางแผนการปฏิบัติภารกิจเสี่ยงต่อการถูกฝ่ายตรงข้ามใช้ประโยชน์นะครับในการตั้งรับหรือโต้กลับพร้อมกันนี้ขอความร่วมมือชะลอหรือควบคุมการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติการทางอากาศโดยเฉพาะประเด็นสำคัญเช่นห้วงเวลาการปฏิบัตินะครับพื้นที่เป้าหมายและแนวทางการเข้าดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลและยุทโธปกรณ์พร้อมเน้นย้ำว่าควรยึดข้อมูลจากหน่วยงานของกองทัพบกเป็นแหล่งอ้างอิงหลักและหยุดการเผยแพร่ข้อมูลจากแหล่งที่ไม่ผ่านการตรวจสอบการเผยแพร่ข้อมูลเร็วเกินไปอาจทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยนะครับเตรียมการตอบโต้ล่วงหน้าได้เพื่อความมั่นคงของชาติและความสำเร็จของภารกิจอันนี้คือกองทัพบกเขาแจ้งมาด้วยนะครับอันนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเมื่อวานเพจของกองทัพภาคที่สองนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ได้โพสต์ข้อความเหมือนเมื่อกี้ที่
อืม
แฟนเพจของเราได้โพสต์เข้ามาเลยนะครับโพสต์ข้อความว่าอาชญากรรมสงครามคือการละเมิดกฎหมายและธรรมเนียมของสงครามที่เกิดขึ้นอย่างร้ายแรงนะครับซึ่งกองทัพภาคที่สองได้โพสต์ข้อความนี้เมื่อวานนี้เองนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนั่นก็คือการจงใจโจมตีพลเรือนหรือเป้าหมายที่ไม่ใช่ทางการทหารนะครับการโจมตีโรงพยาบาลโรงเรียนการใช้อาวุธที่ไม่เลือกเป้าหมายการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์อันนี้เขาถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามนะครับนี่คือเพจของกองทัพภาคที่สองได้โพสต์เมื่อวานนี้
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะครับ